ข้อ เก้า ครับ Nutraceutical สุขภาพที่เหนือกว่าของ Cuni ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งจะมาแนะนำ เก้า ข้อดีๆ ที่วันนี้ทำไมCuniถึงเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับกระต่ายค่ะ
ข้อ เก้า ครับ Nutraceutical สุขภาพที่เหนือกว่าของ Cuni ครับ Nutraceutical นะฮะถือว่าเป็นเรียกว่าอาหารนะเชิงป้องกันที่เรียกได้ว่าเป็นอาหารของสัตว์ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ ถ้าเปรียบเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นยาอายุวัฒนะให้กับน้องกระต่ายนะครับที่เรียกว่าน้องกระต่ายกิน Cuni แล้วเนี่ยแทบจะไม่ป่วยเลยโอ้โหบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นการใช้สมุนไพรต่างๆอย่างมาริโกคาเรนดูรานะครับและสารสกัดที่มาจากสาหร่ายทะเลครับที่อุดมไปด้วยวิตามินและอุดมไปด้วย long chain PUFA นะครับอาทิเช่นโอเมก้าสามนี่เองครับที่จะทำให้น้องๆกระต่ายที่ทาน Cuni ไปแล้วเนี่ยโหขนจะหนาแน่นนะครับรวมไปถึงสุขภาพดีอย่างเห็นได้ชัดครับและนี่คือเก้าข้อ
ที่ Cuni คืออาหารกระต่ายเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุด
Cuni we love complete Cuni คุณภาพที่เราเลือก